ในยามค่ำคืนที่คุ้นเคย ผ้าแพรที่กำลังนอนหลับตาพริ้มอยู่บนเตียงนอนที่มีแสงไฟจากด้านนอกส่องถึง เธอก็รับรู้ได้ถึงสัมผัสอันนุ่มนวลที่มักจะกวนใจเธออยู่ทุกคืน เธอลืมตาขึ้นมามองสิ่งที่เกิดขึ้น ก็พบว่าเป็นภาพเหตุการณ์ที่เธอจะต้องเจอทุกครั้งที่นอนหลับ หญิงสาวคนเดิมที่กำลังโอบเอวเล็กๆของผ้าแพร ริมฝีปากที่ฝากรอยจูบอันนุ่มนวลเคลื่อนไหวไปมาบนร่างกายของเธอ เป็นภาพที่ผ้าแพรนั้นเห็นมานับครั้งไม่ถ้วน แต่ครั้งนี้กลับแตกต่างจากหลายๆครั้งที่ผ่านมา เพราะผ้าแพรรู้ว่าหญิงสาวที่กำลังฝากรอยจูบไว้ทั่วเรือนร่างของเธอนั้นคือใคร สิ่งนี้ทำให้ผ้าแพรเริ่มหัวใจเต้นแรงขึ้น และร่างกายเริ่มสั่นระรัว เธอเริ่มหายใจไม่เป็นจังหวะ ร่างกายของเธอเริ่มร้อนขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ถึงแม้นี่จะเป็นเพียงแค่ความฝัน แต่ครั้งนี้กลับใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุด ทั้งการสัมผัส เสียง กลิ่น ความรู้สึก รวมถึงอุณหภูมิที่ร้อนขึ้น ผ้าแพรเริ่มส่งเสียงออกมาเพราะความรู้สึกดียังบอกไม่ถูก นี่มันอะไรกัน ความรู้สึกนี้ เราไม่เคยสัมผัสมาก่อนเลย ทำไมมันรู้สึกแปลกๆไปทั่วร่างกายเลยล่ะ โดยเฉพาะตรงนั้นน่ะ ผ้าแพรที่กำลังสติหลุดไปไกลก็เอื้อมมือไปจับท้ายทอยของอีกฝ่าย พร้อมกับออกแรงกดท้ายทอยนั้นด้วยความพึงพอใจโดยไม่รู้ตัว เธอเริ่มถลำลึกไปกับห้วงความรู้สึกในความฝัน จนเวลาผ่านล่วงเลยไปนานกว่าทุกครั้ง ผ้าแพรจ้องมองไปที่อีกฝ่ายที่กำลังบรรจงปลดกระดุมชุดเดรสที่เธอใส่อยู่ การกระทำนี้ทำให้ผ้าแพรเริ่มได้สติกลับมา คุณลียาคะ ผ้าแพรเผลอเรียกชื่อของอีกฝ่ายออกไป ทำให้หญิงสาวที่กำลังปลดกระดุมชุดเดรสอยู่หยุดการกระทำ และค่อยๆเงยหน้ามองผ้าแพรด้วยแววตาที่แตกต่างไปจากปกติที่ผ้าแพรเคยเห็น จากแววตาที่อ่อนโยนและอบอุ่น ตอนนี้กลับกลายเป็นแววตาที่คล้ายกับหมาป่ากำลังจะขย่ำเหยื่อ ลียาที่แสยะยิ้มและจ้องมองมาที่ผ้าแพร ราวกับว่าเธอคือเหยื่อชั้นดี เธอค่อยๆเอื้อมมือจับที่ใบหน้าของผ้าแพรก่อนที่จะพูดออกมาว่า คุณน่ะ ไม่มีวันหนีลียาพ้นหรอกค่ะ ทันทีที่สิ้นเสียงของลียา ผ้าแพรก็สะดุ้งตื่น แสงแดดนั้นสอดส่องเข้ามาที่ดวงตาของผ้าแพรอย่างจัง ถึงจะยังตกใจกับความฝันที่ดูเหมือนจริงยิ่งกว่าครั้งไหนๆ แต่ตอนนี้เธอก็ต้องรีบไปทำงาน เธอเหลือบไปมองนาฬิกาก็พบว่าสายมากแล้ว เป็นเพราะเมื่อคืนเธอรู้สึกเพลียมาก จนเผลอหลับไปโดยลืมตั้งนาฬิกาปลุก ผ้าแพรรีบจัดการตัวเองให้พร้อมไปทำงาน แต่ในตอนที่เธอหยิบกระเป๋าสะพายขึ้นมาก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่า เธอไม่มีรถ และนั่นทำให้เธอนึกถึงคำพูดของลียา ที่บอกว่าให้พระแพรโทรบอกให้ลียามารับไปส่งที่ทำงาน ผ้าแพรลังเลอยู่สักพักแต่ในที่สุดเธอก็เลือกที่จะไปทำงานด้วยตัวเอง เหตุผลมีเพียงอย่างเดียวคือเธอต้องการอยู่ห่างจากลียาให้ได้เท่าที่จำเป็น พระแพรลองกดใช้บริการรถยนต์ในแอปพลิเคชันแต่ปรากฏว่าราคานั้นเท่ากับซื้ออาหารได้สองมื้อเลยสำหรับพระแพร สุดท้ายพระแพรก็ถอดใจและเลือกที่จะนั่งรถเมล์ไปทำงาน ด้วยความที่ครั้งนี้คือการนั่งรถเมล์ครั้งแรก ผ้าแพรขึ้นรถเมล์ผิดสายถึงสองครั้งและต้องเดินข้ามถนนเพื่อที่จะไปขึ้นรถเมล์ที่ถูกสาย พระแพรที่แต่งหน้ามาซะสวยก็เริ่มเยิ้มไหลด้วยเหงื่อที่ท่วมไปทั่วใบหน้า สุดท้ายพระแพรก็พึ่งพาตัวเองให้มาถึงที่ทำงานได้สำเร็จ โดยสภาพที่ดูไม่ได้เลย ใบหน้าที่เหงื่อไหลเยิ้มหัวที่ฟูจากการโต้ลมขณะนั่งรถเมล์อีกทั้งตอนนี้ก็เลยเวลาเข้างานมาถึงสองชั่วโมงแล้ว ใบมิ้นที่เห็นสภาพของเพื่อนที่ดูไม่ได้กว่าทุกวันที่ผ่านมาก็รีบวิ่งเข้าไปหาก่อนที่จะพูดว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมแกสภาพนี้อ่ะ เอ้ยฉันนึกว่าแกจะไม่มาทำงานแล้วนะวันเนี้ยโทรไปก็ไม่รับแกโอเคปะเนี่ย ผ้าแพรที่เดินมานั่งที่โต๊ะทำงานด้วยสีหน้าเลื่อนลอยราวกับวิญญาณหลุดออกจากร่างไปแล้วเรียบร้อย เธอทิ้งกระเป๋าและทิ้งตัวลงบนเก้าอี้อย่างแรงและหยิบขวดน้ำที่อยู่ข้างโต๊ะขึ้นมาดื่มอย่างรวดเร็วใบมิ้นที่ยืนมองดูผ้าแพรด้วยความเป็นห่วงก็พูดขึ้นว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกค่อยๆกินก็ได้แกเดี๋ยวแกก็สำลักตายหรอก ผ้าแพรที่ดื่มน้ำจนหมดขวดเรียบร้อยแล้วก็พูดขึ้นว่า อ้า ฉันยังมีชีวิตอยู่ ฉันยังไม่ตาย เฮ้ย ทำไมเป็นฉันเนี่ยมันเหนื่อยอย่างนี้เนี่ย ผ้าแพรพูดพร้อมกับลูบไปที่ศีรษะของตัวเองและหันไปมองใบมิ้นด้วยแววตาคล้ายกับกำลังจะร้องไห้ ใบมิ้นที่ยืนมองดูเพื่อนอยู่ก็รีบเข้ามาปลอบ เฮ้ยใจเย็นเกิดอะไรขึ้นน่ะ ผ้าแพรตอบกลับมาว่า ฉันนั่งรถเมล์ผิดอะแก รถน่ะมันพาฉันไปไหนไม่รู้เนี่ยฉันต้องวิ่งข้ามถนนวิ่งข้ามทางรถไฟมาขึ้นรถอีกฝั่งหนึ่งหน้าฉันตอนนี้นะไม่มีความรู้สึกอะไรแล้วอะโดนทั้งลมทั้งฝุ่นทั้งควันพอกหนาจนจะเป็นหน้ากากอยู่แล้วเนี่ย <sighs> เหนื่อยก็เหนื่อยร้อนก็ร้อนนะ <laughs> ใบมิ้นที่ได้ยินแบบนั้นก็พูดขึ้นว่า เอ้ยแล้วรถแกแกไม่ได้ขับรถมาเหรอ ผ้าแพรที่ได้ยินแบบนั้นก็เงยหน้ามองใบมิ้นด้วยความขุ่นเคืองเล็กน้อยและเอามือตีไปที่แขนของใบมิ้นอย่างแรงจนเจ้าตัวสะดุ้งก่อนที่ผ้าแพรจะพูดขึ้นว่า เฮ้อ แกน่ะ เมื่อคืนทิ้งฉันอย่างนั้นได้ไง ไม่มีเงินให้ฉันยืมไม่ว่าหรอกนะแต่แกทิ้งฉันให้อยู่คนเดียวในที่น่ากลัวน่ากลัวแบบนั้นได้ยังไงอะฮะเชอะ ใบมิ้นที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกผิด และรีบโผล่เข้ากอดผ้าแพรอีกครั้งพร้อมกับพูดว่า เฮ้ยแก ฉันขอโทษจริงๆนะ คือเมื่อคืนมันมีเรื่องด่วนจริงๆอ่ะ แม่ฉันน่ะดันไปทะเลาะกับยามหน้าหมู่บ้านน่ะสิ ฉันเลยต้องไปเคลียร์เนี่ย เนี่ยเรื่องเกือบจะถึงโรงพักเลยนะรู้ไหม เอางี้ เดี๋ยวฉันเลี้ยงข้าวโอเคไหม ปลอบใจไง อืม ใบมิ้นพูดพร้อมกับกอดผ้าแพรแน่นขึ้น ผ้าแพรเองที่ได้ยินแบบนั้นก็เหมือนจะใจอ่อนลงและพูดขึ้นว่า ฮึ ได้ วันนี้ก็เตรียมตัวล้มละลายได้เลย โทษฐานที่ทิ้งฉันไว้กลางทาง ดีนะที่คุณลียาช่วยฉันไว้อะไม่งั้นป่านเนี้ยฉันได้ออกข่าวหน้าหนึ่งแน่ ใบมิ้นที่ได้ยินแบบนั้นก็ตาเบิกโพลงด้วยความแปลกใจ และผละมือออกจากผ้าแพร พร้อมกับยกมือขึ้นมาปิดปากพร้อมกับพูดว่า ฮ่า โอ้ my god คุณลียาน่ะเหรอ คุณลียาจ่ายค่าซ่อมรถให้แกเหรอ ผ้าแพรหันมาตอบเพื่อนที่ยืนตกตะลึงอยู่ ฮึ ไม่ใช่แค่จ่ายค่าซ่อมรถหรอกนะ เขาเอารถฉันไปซ่อมกับญาติเขา แล้วเขายังช่วยฉันจากเด็กวัยรุ่นที่ไหนก็ไม่รู้ แถมยังขับรถไปส่งฉันที่คอนโดอีก ยังไม่หมดนะ เขายังบอกให้ฉันน่ะโทรบอกให้เขาขับรถมาส่งฉันที่ทำงานด้วย ใบมินที่ได้ยินแบบนั้นก็ยิ่งตื่นเต้น เฮ้ย แล้วทำไมแกถึงนั่งรถเมล์ล่ะ ทำไมไม่ให้เขามาส่ง ดูสภาพแกสิเนี่ย ผ้าแพรใช้มือสางผมให้เป็นระเบียบมากขึ้น ก่อนจะพูดว่า ก็ฉันไม่อยากเจอเขาอะ ใบมิ้นที่ได้ยินแบบนั้นก็ทำหน้างงและพูดว่า อ้าว ทำไมอ่ะ เขาเพิ่งช่วยแกให้รอดพ้นจากวิกฤตเลยนะเว้ย ผ้าแพรขมวดคิ้วและหันมาตอบใบมิ้นว่า อืม เรื่องนั้นมันก็ใช่ แต่นี่มิ้น ฉันรู้สึกว่าแบบหลังจากที่ฉันเจอเขาอะ อาการฝันลามกของฉันอะมันก็หนักขึ้นมากกว่าทุกทีเลยนะ ฉันไม่อยากเป็นแบบนี้อีกแล้วอะแก นี่ฉันจริงจังเลยนะมิ้น ใบมิ้นที่ฟังอยู่ก็พูดขึ้นว่า อ้าว แล้วแกจะทำไงต่อไปอะ ผ้าแพรก็พูดขึ้นว่า ก็คงไม่ไปกินข้าวกับเขาแล้วอะ แล้วฉันก็จะไปรักษาอาการที่ฉันเป็นอยู่อย่างจริงจังสักทีนะเนี่ย นี่ฉันนัดหมอไว้แล้ววันเสาร์นี้อะ ผ้าแพรพูดพร้อมกับยื่นใบนัดจิตแพทย์ออนไลน์ที่เพิ่งปริ้นออกมาเก็บไว้ ในขณะนั้นเองก็มีเสียงใครบางคนเดินเข้ามา ใกล้ระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังสนทนากันอยู่ เป็นผู้จัดการนั่นเอง